ตอนเนี้ยคิดถึงอนาคตของกิจการกล้วยอบเลยค่ะ ปัญหาคือทุกวันเนี้ยป่งขนกล้วยมาจากเพชรบุรีแล้วก็มาทำในกรุงเทพนะ บ้านที่อยู่เนี่ยรถเข้าไม่ได้นะคะ หลังทำกล้วยเสร็จเนี่ยก็ต้องเก็บกวาดกันยกใหญ่เลย แล้วปัญหาสำคัญคือขยะเปลือกกล้วยเนี่ยส่วนตัวโป่งโป่งก็จะเก็บแล้วก็ทิ้งถังขยะนะคะ แต่แม่เขาอะไม่ยอมหนึ่งอาทิตย์เนี่ยโป่งจะทำกล้วยอบประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ นอกจากเศษกล้วยมันก็จะมีเศษมะพร้าวแล้วก็เศษยางมะตูมด้วยรอบเนี้ยแม่ทำมะตูมเชื่อม เศษมะพร้าวเนี่ยแม่เขาก็เสียดายนะคะ ก็จะรอแล้วก็เอาไปกลับที่เพชรบุรี โอ้ยเดินทางหลากหลายแท้ภาชนงภาชนะจริงๆตรงเนี้ยโป่งอยากทำซิงค์ไว้สำหรับล้างภาชนะเลยนะ ขยะพลาสติกยังพอทนแต่ขยะเปลือกกล้วยเนี่ยแม่เอามาตากบนระเบียงที่ไม่ได้ใช้นะคะ เหตุผลคือมันเป็นปุ๋ยได้ แล้วที่สำคัญจะได้ไม่หนักให้กับคนเก็บขยะค่ะ ทุกอาทิตย์เนี่ยผมก็จะทำการเคลียร์ขยะแห้งจากเปลือกผลไม้ทุกรอบเลย อยู่ในกรุงเทพบ้านมันแคบที่มันน้อยแต่ก็ยังมีขยะเยอะเนาะมันก็ต้องแบบจัดการค่อนข้างหลากหลายขั้นตอนหน่อยค่ะ โซฟาไม้เนี้ยป่งลองเอาผ้าขาวมาคลุมเฮ้ยมัน work อะโซฟามันมืดเนาะพอมีผ้าขาวคลุมอะมันก็ตบยุงได้ชัดเลยตบทีเนี่ย blood กระจายนะคะ รู้สึกภูมิใจตัวเองยังไงไม่รู้โอ๊ยฉันโรคจิตหรือเปล่าส่วนเนี้ยแต่ก่อนป่งกำจัดมดใต้แผ่นอิฐที่รองเตาไปแล้วนะ พอมีฐานเตาปัญหามันก็ยังมีท่อตรงนี้อยู่เนอะจะกวาดทีก็ลำบากค่ะ ต้องยกยกเข้าเข้าออกออกไว้ฉันแม่สาเหตุที่ยังไม่ไปทำอะไรที่เพชรบุรีเนื่องจากไฟนะคะ ไฟมันไม่พอเตาอบ ถ้าผมต้องใช้กระแสไฟเยอะขนาดนี้ก็คือผมก็ต้องลงทุนอีกเยอะเลยนะบอกกิจการกล้วยอบของผมผมทำเป็นแค่แบบอาชีพเสริมเนอะก็เลยยังไม่แน่นอนขนาดนั้นค่ะ เวลาไปเพชรบุรีก็อาศัยแบบรถว่างเอากล้วยมาได้เลย บวกกับสูตรกล้วยของปงก็ไม่แน่ไม่นอนเด้อบางวันหนืดบางวันเหนียวบางวันนุ่มโอ๊ยอะไรของฉันก็ไม่รู้ รอบเนี้ยทำกล้วยเพิ่งเสร็จนะคะ จัดการแพ็คผงแพ็คของเสร็จแล้วปงก็รีบมาทำความสะอาดให้มันริ้งเหมือนเดิมเลย คือฟองน้ำตรงไหล่เสื้อบ้านโป่งมีเยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าป้าหรือแม่นะคะ ชอบเอามาใช้เป็นผ้าคีริ้วเออแต่มันก็สะดวกดีนะเขาก็คิดได้เนาะห้องแพ็คของโป่งเนี่ยถึงใช้ไม่ใช้แต่โป่งจะทำการกวาดถูนิดนึงนะคะทุกวันช่วงโป่งทำกล้วยเนี่ยลูกพี่ลูกน้องจะไม่ปล่อยน้องเมามาบริเวณบ้านโป่งเลยนะคะเมามันเก่งมากเลยนะ มันเปิดมุ้งลวดแล้วประตูได้ทุกอันเลย วันนี้ทำความสะอาดทั้งในทั้งนอกโป่งก็ใช้เวลาไปประมาณครึ่งวันได้ค่ะ ที่บ้านจะมีกระด้งสำหรับผลไม้นะโอ้ยแต่ยังไงเอาขิงเอามาตูมโอ้ยให้ฉันกินอย่างนี้หรอไม่ไหวเด้อตูมเนี่ยบ้านโป่งอะกินมาตูมสุกแบบต้มเป็นลูกจริงๆนะคะ ไม่ต้องฝานหรอกเป็นมาตูมมาตูมห้องน้ำบางครั้งลืมปิดนะคะ ก็จะมีแมวจรนะแอบมาฉี่สรุปวันนี้ทำไปทำมาก็คือได้ทำทั้งบ้านเลยค่ะทำเสร็จแล้วก็แอบโล่งใจค่ะ แต่อีกสองวันก็ต้องมานั่งทำกล้วยอีกเหมือนเดิมเออวันนี้มานั่งตรงเตรียมขยะนะคะ ดูว่าอะไรสามารถเอาไปใช้ที่ไร่บ้านก็จะค่อยๆขนไปค่ะใดๆคือแม่จะห่วงอะไรปุ๋ย แต่คนที่ลำบากคือฉัน ตอนแรกปุ่มไม่ชอบระเบียงตรงนี้เลยนะ มันดูอันตรายค่ะ แต่พอเห็นข่าวน้ำท่วมปุ่มคิดเลยเนี่ยแหละมันคือท่าเรือในอนาคตของบ้านฉัน คิดการใหญ่ใจต้องสู้ค่ะ ตอนนี้เรือยงเรือยางปุ่มก็นั่งคิดแล้วว่าต้องแขวนไว้ข้างๆระเบียงเนี้ยแหละ เวลาส่งมงส่งแม่ให้กู้ภัยเนาะก็ส่งมุมนี้เลย
เรียกว่าเป็นระเบียงที่เปิดกว้างรับได้ทุกเรือทุกเจ็ตสกีเลยค่ะ
วันนี้มานั่งเก็บเปลือกกล้วยแล้วก็ทำความสะอาดให้แม่นะ ก่อนจะตกลงกันแม่ก็ตกลงว่าเออเดี๋ยวแม่จะทำเองทำเองแต่สุดท้ายอ่ะเราเห็นเขาทำไม่ได้หรอกค่ะ แค่เดินลักษณะการเดินของแม่ยังเหมือนเพนกวินเลยเอาอะไรมาขนเปลือกแบบนี้เนาะเนี่ยเนี่ยเป็นรถเข็นที่ผมต้องใช้ขนออกจากบ้านเด้อลำบากลำบากทางก็แคบทางก็ตันนะคะ ถามป้าว่าทำไมมาซื้อบ้านแถวนี้กันเขาบอกว่าเงียบสงบดีมันก็เงียบไปเด้อคนสมัยก่อนเขาจะฮิตแบบอยู่บ้านสวนค่ะ บวกกับที่เนี่ยใกล้สนามหลวงนะคะ เวลามีงงมีงานวัดอะมันจะได้สะดวกเที่ยว ถ้านาขับรถผ่านมาเนี่ยผมก็จะรีบเอาพวกขยะเนี่ยขึ้นรถไปไล่เลยค่ะ